น้ำตกใจเด็ดขาดใครที่เกิดในราศีนี้ให้ตัวของท่านนั้นรีบเช็คดวนเพราะว่าในคลิปนี้เป็นคำทำนายจากโคราศาสตร์ดังจากทั่วประเทศไทยท่านได้ทำนายออกมาตรงกันว่าใครที่เกิดในราศีนี้อีกสองเดือนก่อนจะสิ้นปีดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนักพุ่งขึ้นแรงมาก ให้ตัวของท่านนั้นรีบเช็คดูวันชาวราศีเมคขามโชคดีครั้งยิ่งใหญ่กําลังคลืบคลานเข้ามาหาดวงของชาวราศีเมฆในเดือนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้วดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนักตัวของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินมากถึง220ล้านบาทนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงของท่านนั้นน่าตกใจเป็นอย่างมากโหราศาสตร์ดังจากทั่วโลกได้ทักเตือนออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าชาวราศีเมงนั้นไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านการงานไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านโชคลาภและไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านความรักของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนักพุ่งขึ้นแรงมากดีกันไปหมดทุกอย่าง ดีขึ้นแบบเก้าก็โดดแบบที่ตัวของท่านนั้นแทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทันดวงของท่านนั้นไม่ว่าจะทำการงานอะไรก็ลาบลื่นกันไปหมดทุกอย่างดีแบบลังเอาไว้ก็ไม่หยุดฉุดเอาไว้ก็ไม่อยู่จะเปลี่ยนจากดวงที่หลายๆให้กลับกลายมาเป็นดวงดีจะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่มีให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้วท่านที่เกิดในราศีเมษสิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่าบุพรกรรมเก่าได้มาถึงแล้วเคาะเขียนหมดไปชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวรับชับก้อนใหญ่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วโชคครั้งยิ่งใหญ่จะล่นทับชีวิตถึงค่าวรูไยจะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดีสำหรับท่านใดที่เกิดในราศีเมฆบอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้นกําลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์ลวยโชค ตั้งแต่นี้ต่อไปชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนักความลำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนักถ้าหากว่าใครที่เดือนผ่านคลิปนี้ไปแล้วบอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนักสำหรับท่านใด ที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบลูเป็นอันขาดให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุมาสามกล้งพร้อมกับเดือนเกิดวันเกิดปีเกิดมาเพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลละโลกเพื่อให้คนที่เกิดในราศีเมฆนั้นให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิตให้ชีวิตมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้จากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดีเงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหล่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้วท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไปสิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้วบอกได้เลยว่าดวงของท่านในเดือนนี้เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษาจะมีโชวจะมีลาบก้อนใหญ่ลังไหลเข้ามาจะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐีจะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยัง้งให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับชาบแบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับชาวลัคนาราศีเมฆทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังให้ตัวของท่านนั้นทําพิธีการชาระล้างกรรมเก่าเพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านโดยให้ตัวของท่านนั้นตั้งนโมสามโจบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คาว่า สาธุสาธุสาธุสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะขออนุภาพแห่งคุณพระพุทธขออนุภาพแห่งคุณพระธรรมขออนุภาพแห,งพออพห่งคุณพระสงฆ์จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิโอมสาธุสาธุสาธุนับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดีสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปาทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีท้อง เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากินให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยติสิ่งดีๆเป็นลูกหลักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลายมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบไม่สิน้นให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถช่างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุไข่นิพพานังพระยโยโหตูสาธุด้วยเถินตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ทำนายทายทักเกี่ยวกับชาวราศีเมฆเอาไว้ว่าตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไปเพราะว่าปีนี้ลาหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ทำให้ตัวของชาวราศีเมฆ ได้พบแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปันหมดดวงชะตาของชาวราศีเมษนับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปีดวงชีวิตจะพลิกผันจากดวงชะตาที่เคยลายๆจะกลับกลายมาเป็นดีจากที่ไม่เคยมีตกมาเดือนนี้จะได้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบไม่ทันที่จะตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บางแต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปการเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้นจนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกดูไว ดวงชะตาของชาวราศีเมษนับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปีไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมดไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใดก็จะมีกำลิกำไรหรือว่าจะทำธุรกิจใดๆก็จะประสบความสำเร็จแทบทุกอย่างและดวงของชาวราศีเมษ นับตั้งแต่เดือนนี้ดวงของท่านนั้นได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐีตกถูกดวงของคนมั่งมีนั่นก็หมายความว่าในปีนี้ตัวของท่านนั้นจะมีบุคคลที่มีอํานาจบุคคลที่มีบารมีมามาช่วยอุปธรรมในทุกด้านคนที่เกิดในราศีเมดวงในเดือนนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโภคชาบนั่นก็เป็นพว่า ดวงดาวได้เคลื่อนย้ายลาหูได้เปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนนั้นที่เคยทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จพอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ง่ายดังกับวว่ามีเทวดามาช่วยเหลือไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่าจะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจดวงชะตาของชาวราศีเมษที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้นั้นก็ดูเหมือนว่า จะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหนสองสามสี่ห้าตัวรวมไปถึงรางวัลที่หนึ่งเงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่าชาวราศีเมฆนั้นจะได้ดังความปาารถนาโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะส่วนใหญ่แล้วท่านที่เกิดในราศีเมฆเกิดมามักจะเป็นคนพิเศษกว่าคนทั่วไปใครที่เกิดในราศีนี้ ตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบากเพราะว่าใครที่เกิดในราสีเมเป็นคนที่เหล่าเทวดาและถวยเทพทั้งหลายคอยปกปักรักษาและคอยช่วยเหลืออยู่ตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้จะต้องได้เป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอนแต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้นตัวของท่านนั้นอาจจะลำบากอยู่บ้าง แต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปเมื่ออายุข้ามเบญจเพศไปแล้วชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆจะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่หล่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านไม่ว่าจะทำอะไรตัวของท่านนั้นก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้ความอุปถรัรมภ์ค้ำชูท่านที่เกิดในราศีเมษบางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่า ทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกันแต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าวที่ตัวของท่านนั้นได้ช่างมาหลายภพหลายชาติแล้วตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมดจึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปเพราะว่าคนที่เกิดในราศีเมษ เป็นคนที่เล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิดและในคลิปนี้เองตัวของอาจารย์นั้นจึงได้รวบรวมเอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้กรรมเพื่อชำระล้างกรรมเก่าและเพื่อเปิดดวงหรือเล่าโหราสาท่านเรียกว่าการเบริกบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วเลียได้เห็นว่าได้ผลทันตาเห็นซึ่งตัวของอาจารย์ได้รวบรวมเอาห้าเคล็ดลับถ้าหากว่าใครที่ทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้วชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไปจากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่คืนก็จะทำให้ดวงของท่านนั้นจากที่ดวงหล ก็จะกลับกลายมาเป็นดวงดีจากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมีก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเสิทฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับถ้าหากว่าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หนึ่งคือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอเข้ามาพ่อเม่ดูแลพ่อเม่ หรือว่าบิดามารดาของท่านอย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจหรือเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาดคอยซื้ออาหารดีๆหรือมั่นมาดูแลท่านบ้างวิธีการแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ชีวิตนั้นเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่างไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายหรือว่าจะประกอบการงานอะไรก็จะราบลื่นหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ขึ้นทำอะไรก็เกินกันไปหมดทุกอย่างถึงแม้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นจะจนหรือลำบากมากก็จะทำให้ชีวิตนั้นล่ารวยขึ้นทันตาเห็นได้เคล็ดรับวิธีการแก้กรรมข้อที่สองคือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศินห้าหรือสิน8ให้ทำได้ในข้อใดข้อหนึ่งไม่สินห้าก็ศีนแไม่ศินแก็สินห้า ให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดเม้แต่ข้อเดียวการแก้กรรมในข้อนี้จะทําให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเราเทวดาเป็นที่รักแก่เหามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหนก็จะมีเหาเทวดาคอยปกปักร,รักษาและคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สาม คือให้ตัวของท่านนั้นมั่นในการให้ทานไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยเจา้าทานให้แก่พระสงฆ์ทานให้แก่คนยากไร้หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถา,าต่างๆถ้าหาว่าใครที่สามารถทําในข้อนี้ได้ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขายทําอะไรก็จเจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่าง เงินนั้นจะไหลน้องทองนั้นจะไหลามาหาตัวของท่านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวเคล็ดลับวิธีการแก้คำในข้อที่สี่คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวานาอย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่า5นาทียิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าหาว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขาดสนเงินจะไหลน้องทองจะไหลามาเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะลงมาปกปักรักษาเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภยัยคลิปลับวิธีการแก้กรรมข้อทีห้าคือให้ตัวของท่านนั้นมันในการไหว้พระสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นมันทำอย่าให้ขาดคลิสลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนาจะเป็นที่รักของเราเทวดามารพรมและหมู่สัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้และทั่วสากลโลกชาวลัคนาราศีเมฆทุกท่านครับถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในห้าข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอนถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะโจนหรือลำบากมากแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทําตามในห้าข้อดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้วตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยลายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดีจากที่ชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั่นเองครับสุดท้ายนี้ขอไวยพรให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะอยู่แห่งโหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้นเงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใดก็ขอให้ลังหลายมาเทมาเทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครองไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยมูมานไม่ว่าจะอยู่นรกคุมไหน ก็อย่คิดที่จะมาใกล้ด้วยเถินสาธุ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 